ครอบครัวมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่เขาค้อกับที่พักวิวหลักล้านว่าทริปนี้ประทับใจเกินต้านที่พักของเราบรรยากาศสุดโรแมนติกท่ามกลางหุบเขาล้อมรอบด้วยวิวธรรมชาติแบบ
บอกเลย ที่ เขา
360 องศาเป็นรีสอร์ทสไตล์อังกฤษแท้ๆเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในยุโรปเลยค่ะของเราชื่อว่า
ที่นี่ ที่ค่ะ
The Blue Sky Resort เขาค้อเราเลือกพักห้อง
วันนี้
Family เข้าพักได้ถึง 4 คน
ภายในห้องนอนกว้างมาก
มีถึง 2 ชั้นมีมุมระเบียงชมวิวส่วนตัว
มี เปิดประตู
มาเจอวิวปราสาทกลางขุนเขาโอ้โห วิวนี้คือโซจึ้งสุดๆภายในห้องนอนนะคะ
สูด
ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันพักผ่อนสุดอบอุ่นเหมาะกับการมาพักผ่อนทางครอบครัวจริงๆสั่งอาหารภายในโรงแรม
และมุม เรา มื้อ
เที่ยงและมื้อเย็นบอกเลยว่าอาหารอร่อยมาก
ไฮไลท์เด็ดที่ไม่ควรพลาด
จุดชมวิว 360 องศาที่มองเห็นวิวเขาแบบอลังการมากหมุน2โซนถ่ายรูปสวยทุกสวนดอกไม้และเขาวงกต
โซนม้า มุม ช่วงนี้มี
เทศกาลไฟล้านดวงผู้เข้าพักเข้าชมฟรีนะคะมาเช่าชุดเจ้าหญิงเจ้าชายเริ่มต้นเพียง
ห้ามพลาด
100 บาทนะโซนคาเฟ่และร้านอาหารที่รสชาติดีเกินโซนสนามเด็กเล่นลานกว้างมุมถ่ายรูปเยอะต่อไปเราจะไปโซนคลับเฮาส์กันที่นี่จะอยู่อีกฝั่งของที่พักเลยบรรยากาศดีวิวภูเขาใหญ่มากคลับเฮาส์มีทั้งสระว่ายน้ำห้องออกกำลังกายและห้องอากาศแบบนี้ชมวิวเพลินจะไม่อยากกลับห้องเลยค่ะเช้าของที่นี่เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์มีอาหารให้เลือกหลากหลาย
มีคะ คาด มาก ค่ะ บรรยากาศ ซาวน่า และช่วงเช้า นะคะ โปรโมชั่นห้องพักช่วง
high season ตามนี้เลยนะคะที่พักที่อยู่ได้ทั้งวันไม่มีเบื่อจริงๆกำลังมองหาที่พักเขาค้อวิวสวยบรรยากาศดีกิจกรรมครบทุกวัยที่นี่ตอบโจทย์มากใครไปที่นี่แล้วบ้างคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
เป็น ถ้าใครกำลัง มีกิจ ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ